ปลาไข่
สวัสดีครับคุณนายแม่ครับผม
มากินข้าว
แซ่บๆอยู่ปรากฏว่า
ปรากฏว่า
กินข้าวคนเดียวอีกแล้วครับนี่ครับ
ปรากฏว่าแขกหลอดเอามา ทอดปลา
ปรากฏไข่ครับพี่น้องครับเมื่อกี้แขกรอดต้นโต๊ะเมื่อกี้จะไปวานได้บ่ครับ
เราเอามาแต่หลายมือแล้วแช่ตู้เย็นไว้ มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวเช้า ข้าวเช้ากับ แกง ปลากด คือบ่เห็นหน้าบ่ จักว่า
บ่แม่นไปธุระงาน
ไปซอยงานเพิ่นบ่
ซอยงานหลายแล้วครับ มันแพงซุมื้อนี้คนตายเกือบซุมื้อครับ ได้ไข่มันเขาแม่คือบอกไข่มันน่ะมันอ่อน
แม่บ่มักไข่อันนี้
บ่
มันบ่คือปลาไข่ปลาคอนะ มันแข็ง อันไข่ปลาคอมันสินิ่มเนี่ยแซ่บเนี่ย ไข่ปลาคอมันสิเป็นคือจั่งไข่ปลาสลิด แซ่บ ปลานี่มันแข็ง
เมื่อก่อนเอามาแต่ไสครับ ไข่ปลาสลิดที่ว่าคุณแม่อั่น
ซื้อตัว
โอ้ ถ้วยบักใหญ่เลยครับเพิ่นอู้ โอ้ มีแต่ไข่อย่างเดียว
หน่อไม้ส้มพอดีพอดี เพราะว่ามันไม่เปรี้ยวเกิน เป็นหน่อไม้เลี้ยงมันเลยแซ่บ
มื้อนี้ก็ท้องฟ้าครึ้มคือเก่าครับพี่น้องเมื่อคืนเมื่อวานนี่ก็ตกอยู่หมดมื้อหมดคืนครับ โอ้
มีแจ้งเลย
แจ้งอยู่เป็นครึ้มๆเมฆคือเก่าอยู่ มาติดตามเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดครับพายุเข้าก็ยังว่าเนาะ
แล้วสิรินยามใด
มื้อนี้คือสิบ่ได้ไปไสแล้วเนาะครับคุณนายแม่มื้อนี้ ได้ยินข่าวว่าสิจัดรถตู้บ่มื้อนี้
อืม จักไปฟังว่ามันเป็นจั่งใด แล้วก็เฮาหยัง
คันได้เข้าตลาดก็น่าสิซื้อขากล้องมาไว้แล้วเนาะจักอันใหญ่ๆ300-400
ไปยามใดก็บ่คิดฮอด
คือว่าสิเปลี่ยนหน้ากากโทรศัพท์ ลืมตลอดเนาะ ว่าสิไปเฮ็ดเน็ตเครื่องนั้นก็ลืมอีกคือเก่าอีกไปยามใดก็ลืมตลอด
ไม่อย่าลืม
มาเด้อครับพี่น้องครับแซ่บๆยั่วๆนำคุณนายแม่ครับ <laughs> ตื่นมาแล้วก็กินกินแล้วก็ตื่นตื่นแล้วก็กินครับพี่น้องครับ
มันหกเนาะ
คันสมมุติว่าออกงานนี่คุณแม่สิได้กินข้าวยามใดบัดนี้ครับ
ก็พวกเก่านี่ล่ะ
ไปนำรถซั้นบ่
อืม
คือตอนเช้านี่ก็คือว่าได้ลุกมาขายของบ่ตอนเช้าๆประมาณ5โมง6โมงนี่
อืม
ก็คือ5โมง5โมงคือเดินทางแล้วไปเรื่อยๆไปซื้อของซื้อของ ของก็ต้องซื้อซุมื้อแม่นบ่ครับ เข้าตลาดไปซื้อดอกไม้แล้วก็ซื้อของไปแล้วก็
ซื้อทุกวันเราต้องทำทุกวัน
ประมาณ5โมงหรือเที่ยงคุณนายแม่ก็สิจอดกินข้าว คันงานไหนมันใกล้เลยจ้ะบัดนี้ สมมุติว่านี่เดินทางฮอด3โมง4โมงเช้าฮอดงานแล้วเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
เราก็ซื้ออาหารไปเฮ็ด
ไปเฮ็ดกินอ๋อ
บางเที่ยเราก็กินอยู่ร้านอาหาร
อืม
บ่ได้ไปซีเรียสในจุดนั้น อืม กินอยู่ร้านอาหารแล้วก็แล้วเดะ
อืมส่วนมากกินร้านอาหารเนาะ
อืม มันมีขายทั่วไป
คันมื้อใดเพิ่นสไตล์ของเพิ่นคันมื้อใดอยู่ใกล้ก็ แถวๆบ้านก็สิแวะเข้ามาเล่นบ้านครับ คันมื้อใดอยู่ไกลก็สิไปพักแรมเดินทางไปเรื่อยของคุณแม่ครับ ส่วนแถวๆอยู่ใกล้ๆบ่ไกลบ่ไกลกันเพิ่นก็สิแวะมาเล่น
แซ่บอยู่พี่น้อง
อืม
มาเด้อ
บ่แซ่บจั่งใดเฮ็ดเองปานนี้บ่แซ่บจักสิว่าจั่งใดเด้อ <laughs> ขาดอิหยังปรุงอย่างเดียวครับ แต่ว่าคุณนายแม่คือบ่กินต่อนมันนะครับคือกินหยังแต่หน่อไม้นะครับเนี่ย
ข้อยมักกินตอนแกงหน่อไม้
อืม นี่ ถ้วยมันใหญ่ครับพี่น้องครับ เออ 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 อันใหญ่หัวใหญ่ก็มีอยู่นะ <laughs>
อืม
คนใดบ่รู้ใจสิบ่รู้นะครับพี่น้องครับ คุณนายแม่ มักกินหัวปลาแต่มักกินบางหัวนะครับ แซ่บเพิ่นว่าครับ
อืม
อืม
บางทีเราก็ค่อยกิน
อืม
การกินปลาเพราะว่ามันมีกาก
ครับ
เราต้องค่อยๆ
น่ะ
กลัวมันติดคอ เราต้องค่อยกินเนี่ย
อืม
เคี่ยว บางเทื่อก็ยำบ่แข็งแรงเลย โอ้ยหมาแหม
เห่าอยู่มันมื้อมันคืนเนาะจักมันเห่าอิหยังโอ๊ย
อืม รำคาญเนาะ
อืม ตัวอื่นเขาก็พออยู่พอกินอยู่บัดเจ้าของก็บ่ได้เลยเห่าอยู่หั้นล่ะครับ
จักว่าเลี้ยงเฮ็ดหยัง เฮาบ่มีประโยชน์
อืม คันเห่าแบบคนมาหรือจั่งซั้นไคอยู่เดะเนาะอันนี้เห่า24ชั่วโมงแหม
เฮาบ่รำคาญ เฮาพอรำคาญ
นั่นล่ะ จูบแล้วครับคุณนายแม่ <laughs> เอาได้เวลาแล้วครับมาพี่น้องครับแซ่บๆเด้อสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวใส่คุณแม่ฝากคลิป
เอาคือเร็วแล้วไว้ค่ะ
แล้วนะครับคุณนายแม่
คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พี่น้องค่ะ
เออ
มีเนื้อหาสาระบ่มีเนื้อหาสาระก็เบิ่งเอา
ก็คือไวเนาะเพิ่นคุณแม่กินข้าวแป๊บเดียว
กดไลค์กดแชร์ให้นำ คลิปหน้าจั่งว่ากัน
ครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ